Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนูในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือ Energy ของชาวธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Page of Wands Six of Wands The Devil The Tower และ The Hermit ชาวธนูนะคะ มีเรื่องราวเป็นยังไง ตอนนี้อาจจะเป็น energy ของการที่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ อยากที่จะเหมือนกับ มีความรู้สึกที่ ได้รับ ซึ่งชัยชนะอะไรแบบนั้นนะคะ อืม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเจอกับเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวกับใครสักคนหนึ่ง นะคะ คนที่เรารู้สึกเหมือนกับตัดไม่ขาดมานานแสนนาน คนที่แบบ มีปัญหาอยู่เป็นประจำนะคะ คนที่เรารู้สึกลุ่มหลง หลงไหล แล้วก็หมกมุ่นในตัวเขาค่อนข้างมาก นะคะ แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เราไม่ได้ทันตั้งตัว เราไม่ได้คาดคิดตรงนั้น มันทำให้เราย้อนกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้กลับมาถามหัวใจของตัวเองนะคะว่า แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เราต้องการ เราอาจจะได้พบคำตอบก็ได้นะคะว่า เราต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเรา ที่จะมา เริ่มต้นความรัก ที่มันมีทิศทาง ที่เห็นได้ชัดคือมีปลายทางอยู่ ข้างหน้าในลักษณะที่ชัดเจนนะคะ อืม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออ เราอยากจะ move on เราอยากที่จะ เดินไปข้างหน้าหาสิ่งใหม่ๆ ที่มันตอบโจทย์มากกว่า เอาละนี่ก็คือใน energy ของธนูนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง ที่ เขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไร Eight of Swords สิบ ดาบ Six of Pentacles King of Cups Judgment เขาน่าจะเป็นอยู่ในช่วงของการที่คิดอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้มันเด็ดขาดลงไป นะคะ มันอาจจะมีในช่วงเวลาในอดีตที่ตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ แต่ตอนนี้มาถึงช่วงที่จะต้องตัดสินใจละ เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ อาจจะแบบเหมือนถึงขั้นที่เขารู้สึกว่ามันจบลงไปอย่างเจ็บปวด มีหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ เสียอกเสียใจ กับการให้และการได้รับที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็หรือเขาอาจจะรู้เรื่องนี้ดีว่ามีคนที่ ลงทุนลงแรงอยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายรับ ซะมากกว่านะคะ แต่เขาก็ดูเหมือนมีความให้อภัยอยู่นะที่นี้นะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของความรักนั่นเอง ที่ยังอยู่ในหัวใจที่ยังถืออยู่ตรงนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอุ่นอ่อนโยน หนักแน่นมั่นคง เหมือนกับ เออ มันก็ยังเฝ้ารออยู่ตรงนี้อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ในครั้งนี้มัน มันไม่ใช่รออย่าง เลื่อนลอยไร้ความหวังอีกต่อไป แต่มันเป็นการรอเพื่อที่จะ ตัดสินใจนะคะ เพื่อที่จะพิพากษาว่า ควรจะให้โอกาส หรือขอโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกหรือไม่ จะมีโอกาสเป็นครั้งที่สองหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะถึงขั้นตัดไปหรือปล่อยปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ energy ของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า <coughs> จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับสถานการณ์และแนวโน้ม King of Pentacles มีคนที่เกี่ยวข้องก็คือธาตุดินพฤษภกันมังกร Six of Cups Temperance ธนู The Magician Four of Swords King of Cups Page of Swords มีธาตุลมเข้ามาด้วยนะคะ มิ เอ่อ มิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Three of Wands Five of Wands และ Ace of Wands นี้เราไปดูนะคะในเรื่องราว ที่ผ่านมานะ เป็นยังไงมายังไงกับเรื่องราวของความรักของธนูในครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่าโอเคเคยมีการ พูดคุยเคลียร์ กันมาบ้างแล้วเนาะหรือว่าหลายรอบก็ตามนะคะจากกรณีที่มี เรื่องราวความบาดหมางกันนะคะบางทีก็เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงบานปลายใหญ่โตก็แล้วแต่ นะคะแล้วก็มีคนนู่นคนนี้เข้ามาวุ่นวายอะไรตรงเนี้ย มันก็มีการได้พูดคุยเจรจาเคลียร์นะคะแต่ว่ามันก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะอาจจะมีแบบห่างหายกันไป นะบางคนก็เลิกลากันไปอะไรก็แล้วแต่ก็เลยเป็น energy ของ อดูมีการเฝ้ารอคอยกันอยู่นะเฝ้ารอคอยการกลับมาคืนดีการกลับมาเคลียร์กันการกลับมาหาข้อตกลง ร่วมกันต่างๆตรงนั้นนั่นเองนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่า จะมีอยู่คนหนึ่งที่ดูเฉยนิ่งเหลือเกินจน เดาได้ยากว่าจะ take action อะไรหรือเปล่านะคะ ความหนักแน่นมั่นคงนะหรอก็ดูหนักแน่นมั่นคงนะก็ดูเหมือนมีสิ่งที่ต้องทำมีสิ่งที่ต้องโฟกัสนะคะ อาจจะเป็นการงานการเงินการเรียนอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยนะ แต่มันก็ยังดูนิ่งสงบ เฉย ในขณะที่คนหนึ่งอะ มีความรู้สึกว่าต้องการที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่าง ถ้าเริ่มต้นกันไม่ได้ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนคนอื่น แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนกับมีคนเก่าคนใหม่ เข้ามาวนเวียนด้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังเป็นในลักษณะที่เหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง มีเรื่องที่ต้องไปชำระสะสางเคลียร์ตัวเองฮีลตัวเองนะคะเยียวยาฟื้นฟูตัวเองอยู่ในช่วงของการ <coughs> พักฟื้นพักเบรกอะไรแบบนั้นเนาะ ทีนี้ในอนาคตเป็นอย่างไรเนี่ย คือในอนาคตเนี่ยนะคะจะยังมีการสืบส่องกันอยู่นะ จะยังมีการสืบส่องดูมอง ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่ ค่ะค่อนข้างที่จะมีอีโก้ สิ่งที่ได้สืบส่องมองก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็ยังมีความรักให้อยู่นะคะยังมีความรักให้อยู่แต่อาจจะมีเรื่องของปัญหา ที่จะต้องจัดการแก้ไขต่างๆความคิดถึงก็ยังอยู่นะตรงนี้นะคะ Six of Cups ยังมีความคิดถึงอยู่เลยนะ สิ่งดีๆที่เคยได้ทำร่วมกันมานะคะ ใครที่เป็นคนที่เคยแบบ ทะเลาะเบาะแว้งเลิกราห่างหายนะคะการที่จะได้กลับมาพูดคุยเอ่อหรือว่ากลับมาด้วยความคิดถึงเนี่ยง่ายมากๆเลย จะมีการกลับมานะคะพูดคุยเคลียร์คิดถึงต่างๆรวมไปถึงการที่จะ ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่า จะเริ่มต้น ใหม่ไหวหรือเปล่า นะคะ คือเริ่มต้นแบบเปลี่ยนแปลงใหม่เลยนะคะ กลับมามี passion ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกับ ชีวิต เริ่มต้นชีวิตด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบนั้นเลยนะ เพราะถ้าเริ่มต้นไม่ได้เนี่ย มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายแหละ นะคะ แล้วก็ คงจะต้องมีคนไปเริ่มต้นใหม่ กับ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่แบบเหมือนเป็น มี passion อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบเหมือนกับเป็นคนในอดีตชาติได้ด้วยนะ ถ้าเป็นคน energy ใหม่ๆเนี่ย เป็นคนในอดีตชาติที่คุณรู้สึกถึงว่า มีความรู้สึกแปลกๆต่อกัน นะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็เป็น energy ของคนเก่า คนเก่าที่พร้อมจะกลับมาในการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ย หลังจากที่มีการ นิ่งสงบไปเนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่า จะมีช่วงเวลาของการที่จะได้เริ่มต้น passion นะคะ ความรู้สึก ถึงความอะไรล่ะ ความรัก ความเสน่หาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เอาละและนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ที่เขาอยากบอกกับธนูนะคะ I feel so guilty for all I have done. ฉันรู้สึกผิดมากๆเลยกับสิ่งที่ได้ทำลงไป Please give me one more chance. ได้โปรดให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง I have so much to say to you. ฉันมีหลายเรื่องเลยที่อยากจะพูดอยากจะบอกให้เธอรู้ I just want to be alone right now. แต่ถ้าเธอเห็นว่าฉันเงียบก็คือ ฉันยังต้องการที่จะอยู่คนเดียว I'm sorry for hurting you. สิ่งสุดท้ายก็คืออยากจะขอโทษ กับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขอโทษที่ฉันทำให้เธอเสียใจ เอาละนี่ก็คือ ข้อความจากเขานะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่า แล้วความลับ ที่อยู่ในใจที่ธนูไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเขาก็คืออะไร ความลับในใจของเขานะคะ I left you before you could leave me. ฉันเป็นฝ่ายเดินออกไปก่อนที่ เธอจะทิ้งฉันไป เธอรู้ไหมว่าถ้ามีคนพูดถึงเธอ ฉันจะ แกล้งทำเป็นไม่สนใจนะ ฉันจะไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรใดๆ ฉันจะทำนิ่งๆเฉยๆ แต่ภายในใจของฉันก็คือยังจดจำเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวรายละเอียดในวันนั้นได้เป็นอย่างดี ฉันหวังว่าเราจะได้กลับมาคืนดีได้พบเจออยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันสูญเสีย ความเป็นตัวเองไปชั่วขณะ นี่ก็คือความลับในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าแล้วเส้นทางนี้ ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ในช่วงนี้เส้นทางรักเป็นอย่างไรนะคะ Bad attitude น่าจะมีในเรื่องของ ปัญหาทัศนคตินะคะ ความคิด ความคิดที่เป็นลบ อาอาจจะมองกันในแง่ลบแง่ร้ายนะคะ หรือว่ามีใครมาใส่ไฟอะไรแบบนั้น Love yourself first ในเส้นทางเนี้ยมันกำลังสอน คนทั้งคู่นะคะ หรือสอนธนูโดยเฉพาะก็ได้ว่าให้รู้จักรักในตัวเอง แต่จะมีการให้โอกาสกันอีกครั้งนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย อืม การแก้ปัญหาก็คืออาจจะต้องให้โอกาส Head not heart มีคนใช้ตรรกะ สมองมากกว่าหัวใจนำทางหรือเปล่านะคะ คิดสรตะ นุ้นนี้นั้นมากกว่าที่จะถามหัวใจตัวเอง ในที่สุดก็อาจจะได้ค้นพบนะคะว่า void in heart การไม่มีกันและกัน มันก็เหมือน หัวใจที่ว่างเปล่า ต่อไปเราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ Very soon เร็วๆนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น Lucky in love ชาวธนูจะมีโชคดีในเรื่องของความรักแล้วนะ แต่ว่าต้อง อขจัดความอะไรล่ะ สับสนวุ่นวายใจซะก่อน ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ย แน่นอนว่าจะต้องผ่านเคยเจอกับเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่า goodbye นะคะ การเลิกราห่างหายลาจาก มาก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ย ก็จะต้องมีในเรื่องของ การอธิษฐานนะคะ การร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้สมหวัง ซึ่งความรักนะคะ เป็นช่วงโอกาสที่ดีนะ ที่ธนูจะ อธิษฐานอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตอบรับคุณ ต่อไปเราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำ กับชาวธนูว่าอะไรบ้าง This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะ Let your friends help you บางทีความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะต้องเออให้คนอื่น มาช่วยประสานด้วยนะ Separation หลีกหนีไม่ได้เลยจริงๆ เรื่องของการที่จะต้องแยกห่างเลิกรากันก่อนเนาะ แต่ angel แนะนำว่าถ้าอยากที่จะคืนดีนะคะ นี่มี wedding ด้วยนะคะการที่จะได้ลงเอยความสัมพันธ์ commitment หรือแม้แต่แต่งงานเนี่ย คุณจะต้องปรับนะคะ ความคิด ทัศนคติบางอย่างให้เป็นเชิงบวกนะคะ Positive thinking and faith will bring you romance การคิดบวกจะทำนำมาซึ่งความรักความโรแมนติกให้กับคุณนั่นเอง ซึ่งมันตรงข้ามกับอันนี้เลยนะ อาจจะมีคนคิดลบมากไป นะคะ ตอนนี้ลองเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นคิดบวกมากขึ้น แล้วลองดูทิศทางนะคะ ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ข้อคิดที่จะให้กับธนูในช่วงนี้คืออะไร It's not what you think มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น Don't compare your life to others อย่าเปรียบเทียบ ชีวิตตัวเองกับชีวิตของคนอื่น Stop worrying about that อย่าไปกังวล มากมายนักนะคะ แล้วก็ถ้าคิดแบบวนอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังนะคะ Stop หยุดความคิด แบบนั้นซะนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกความสัมพันธ์ก็ต้องมีการ set good boundaries สำหรับทุกคนนะคะ การที่จะสร้างขอบเขตที่เหมาะสม สร้างในเรื่องของ พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนะคะ เรามีพื้นที่ส่วนตัวของเรา เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขา แล้วก็พื้นที่สำหรับเราสองคนอะไรแบบนั้นด้วย นี่ก็คือนะคะในเรื่องราวของธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่า ไว้ดูดวงให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ดูไพ่ให้กับตัวเอง แล้วก็คอร์ส ดึงดูดรักแท้นะคะ โดยใช้กฎแรงดึงดูด เรียนรู้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อ ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ ค่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ที่แยกห่างจากกัน นะคะ คู่ที่เป็น Soulmate Twin Flame นะ หรือคู่ที่ มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรัก นะ แล้วก็หรือแม้แต่คนโสดก็สามารถที่จะดึงดูดเนื้อคู่และรักแท้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง คุณสามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่อง Nillaya Law Attraction นะคะเรื่องของการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดสำหรับความรักด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ อย่าลืม subscribe และแชร์และคอมเมนต์ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ